สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปเปิดกล่องประจำเดือนกุมภานะครับ ก็งวดนี้ผมเปิดไปตุนเอาไว้เปิดบอร์ดเอาครับตุนเอาไว้ 129 กล่องนะครับ ก็ทางขวานี่จะเป็นสถิตินะฮะว่าคาดการณ์ว่าควรจะได้ 4,190 กว่าเครดิต แล้วก็ 645 booster 1,290 gold แล้วก็ Variant เนี่ยค่าเฉลี่ยที่คำนวณมานะครับ ควรจะได้ 6.45 ใบนะครับสำหรับ 129 กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะฮะว่าจะได้จากการคาดการณ์เนี่ยเราจะได้จริงสักเท่าไหร่นะครับ ก็มาเลยฮะ ดูว่าจะเกลือไหมนะครับงวดนี้งวดที่แล้วถือว่าโชคดีนะครับ ได้ของเยอะอยู่นะครับ booster ก็ผ่านไปเลยนะครับ booster ถือว่าหาง่ายนะครับ ถ้าได้ 200 เครดิตนะครับ หรือว่าได้ 100 โกเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับ 200 เครดิตนะครับ 50 gold booster นะครับ 200 เครดิตครับ 50 เครดิต 50 gold 50 gold 50 gold ไปครับ ยังไม่มี variant ครับ ยังไม่มี variant ยังเกลืออยู่ครับผม booster booster จะมาอะไรเยอะนักหนาเนาะใจแป้วแล้วเนี่ยครับ booster นะครับ booster เป็นทรัพยากรที่เราไม่อยากได้ที่สุดนะฮะเพราะว่าเราจะฟาร์มเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าโกกับเครดิตเนี่ยได้ก็ถือว่าดีนะฮะทำให้เราได้เป็นเลเวลไปข้างหน้า แต่ดีที่สุดก็คือ variant ครับ จะเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นลายไหนก็ได้ขอให้เป็น variant นะครับโอ้โห ไปได้ไม่สวยเลยครับ มีแค่โกกับเครดิตกับ booster นะฮะ ยังไม่มี variant สักใบนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายผมนะฮะไปถึง 251 นะครับ ตอนนี้ก็อีก100กล่องนะครับ อีก100กล่อง ไป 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 มันจะอยู่หลังๆก็ได้ เอ้ย มาแล้ว variant แบบแรกนะครับ Falcon นะครับ โอเค variant 1แล้วนะครับผม น่าจะเป็น art ใหม่นะฮะ ไม่เคยเห็นเลย ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น season pass ใหม่นะครับ Nimrod นะครับ ใครสนใจก็ทักมาทางเพจได้นะฮะ น่าจะเติมได้ช่วงบ่ายๆนะครับ โอ้โห เครดิตรัวๆครับผม เครดิตรัวๆนะครับ คือกล่อง season เนี่ยมันจะไม่มีการันตีนะฮะ แล้วแต่ดวงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีการันตี ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ variant เยอะ ถ้าโชคร้ายก็ไม่ได้ variant เลยนะครับ แต่ผมมาแล้ว1ใบนะครับ จากที่คำนวณไว้แล้วควรจะได้6ใบครึ่งนะครับ ตอนนี้ได้1ใบถ้วนนะครับ มือเริ่มสั่น มือเริ่มสั่น คลิกผิดคลิกถูก <laughs> variant จ๋า มาหน่อยจ้า ไม่เอา booster อะไรเนี่ย Iron Fist เอามาทำไม สังเกตนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันโหลดนานๆ มันจะเป็น variant นะฮะ โหลดนานเอาไม่นาน โหลดนานไม่นาน อะไร50 gold มาทำไม ไม่เอา ไม่เอา เครดิตมาทำไม โอ้โห booster booster <laughs> เริ่มเค็มแล้วครับ เริ่มเค็มแล้วครับผม เริ่มเค็มจริงๆแล้วฮะ129 กล่องนะครับ เอาละครับ มาถึงกล่องที่200แล้วนะครับ โอ้โห เหลืออีก50กล่องนะครับ เหลืออีก50กล่องเท่านั้นนะครับ งวดนี้นี่ แบบไม่มีดวงจริงนะฮะ งวดที่แล้วนี่ถือว่าดวงดีมากนะครับ งวดนี้นี่ดวงไปไหนหมด เอาละครับ โกครับ booster ครับ โอ้โห อันนี้โอเค ได้ variant ใบที่2แล้วนะครับ แม้จะ art แปลกประหลาดก็ยังดีใจนะครับที่เป็น variant นะครับ ไปครับ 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 อะไรก็ได้ ขอเป็น variant ขอเป็น variant ไม่เอา ไม่เอา booster ไม่เอา booster ผ่านไป16กล่องแล้วครับ217 218นี่อุตส่าห์ อดทนนะครับ รอมาทำคลิปปลายเดือนนะครับ224โอ้โห งวดนี้ มีความเค็มครับ มีความแม็กกี้ครับ มีความเกลือสินเทาฮะ โอ้โห มาแล้วใบที่3แล้วครับ variant ใบที่3เฮ้ย อีก20กล่อง อีก20กล่อง ขออีกสักใบ จะหวังเยอะไปไหม ขออีกสักใบ หวังเยอะไปไหม variant อีกใบหนึ่ง ไม่เอา booster แล้ว ไม่เอา booster 240แล้ว ไม่เอา จึง อีก10กล่องครับ อีก10กล่อง50เครดิตรัวๆนะครับ50เครดิตรัวๆ50เครดิตไม่เอา booster ไม่เอา <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว ถึงปลายสายแล้ว จึง อีก2สุดท้าย โอ้โห โหลดช้า นึกว่าจะได้ variant นะครับ เดี๋ยวขอคำนวณนะครับว่า ตอนแรกนะครับ ตอนแรกผมมี เครดิตอยู่ 3020 นะครับ ตอนนี้เป็น 27 เอ้ย 7270 ลบ 3020 เท่ากับว่าผมได้มา 4250 เครดิต 4250 เครดิตนะฮะ ก็เกือบๆนะครับ เกือบๆเฉลี่ยนะครับ ส่วน gold ล่ะ gold ตอนแรกผมมี 4030 ตอนนี้เป็น 5680 ปึ้ง 1650 gold นะครับ variant กี่ใบ
3
3 ใบนะครับ โอ้โห แหม่ ดูตรงนี้ครับ variant น้องหัวฟูทรง afro นะครับ แล้วก็อนิมโอเคครับอนิมก็ดีกว่าอันนี้ครับ น่าเบื่อนะครับ ส่วน Falcon ก็โอเคดูดีครับผม แต่ว่าเป็นการที่ <laughs> ไม่ได้ใช้นะฮะ เห็นไหมฮะ ผมยังเป็นใบฟ้าอยู่เลยนะครับ แคงก็ยังไม่ได้อัพเลย เอาละครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชม <laughs> ผู้ชมมาร่วมเกลือไปด้วยกันนะครับ คนไหนสนใจนะครับ คลิปการทำบอทนะครับ ก็ทักมาได้นะครับผม อยากจะฟาร์มกล่องแบบนี้บ้างนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ เร็วสุดๆไปเลย เร็วกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปบอทแยกเอาไว้เป็นอัปเดตครับ ขอบคุณครับ